สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ KUB นะครับ เหรียญ Bitkub Coin นะครับ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ก็แนวต้านสำคัญที่ สี่ร้อย นะครับ วันนี้ผมก็ได้ให้สัญญาณไปที่กลุ่มไลน์นะครับว่า ระวังนะครับ มันจะหลุดลงมาแล้ว เพราะว่าเป้าหมายสำคัญที่ผม วางแนวรับสำคัญไว้ที่ สี่ร้อย นะครับ ใครที่เข้าราคานี้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ วางแผนการเล่นไว้นะครับว่าถ้าเกิดรับจุดสำคัญแล้วมีการกลับตัวขึ้นไปนะครับ เป้าหมายหลักเราที่รับมา สี่ร้อย เพื่อที่จะให้มันไป test ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า ถ้ามันผ่านได้ มันจะวิ่งยาวนะครับสำหรับครับ แต่ทีเนี้ย สี่ร้อยสามสิบ มันมันยังไม่ผ่านสักแท่งเลยนะครับเนี่ย มันลงลงต่ำมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราก็ไม่สำเร็จนะครับ ก็ปล่อยได้ตั้งแต่ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสิบ แล้วนะครับ ก็ใครที่มือไวก็ไปปล่อยแถว สี่ร้อย แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เราขาดทุนหรือติดดอยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มันหลุดลงมานะครับ ถามว่ามันลงจบหรือยังนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ผมมองว่าไม่จบง่ายนะครับสำหรับครับนะครับ ก็คิดว่าน่าจะลงมา test แถว สามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็อาการเดิมนะครับ ก็เดี๋ยว test เสร็จกลับขึ้น สี่ร้อย ไม่ผ่านนะครับ ก็อาจจะหลุด สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อลงมา สามร้อยหกสิบ ประมาณแถวๆ สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็ใครที่มองรับของไว้นะครับใครที่พลาดตรง สี่ร้อย นะครับ ไม่สามารถกลับขึ้นไปทำกำไรได้นะครับ ก็ลองลองแถวไม้ สามเจ็ดเก้า ไม่เอาแล้วกันนะครับ ดูไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า สอง แท่งเนี่ย เดี๋ยวต้องมีแท่งหนึ่งที่หลุดลงมานะครับ แต่ก็ถือว่า วางได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันมันเป็นจุดพักฐานนะครับ พักฐานตั้งแต่เนี่ยเป็นขาขา C นะครับ ขา C ของวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด นะครับเนี่ย A B A B C เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้นะครับ ก็เป็นแพทเทิร์นเล็กๆนะครับ แถวนี้นะครับ แถวนี้ โซนโซนนี้เลยนะครับ A B C นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปนะครับ ก็มองว่าอ่าตรง C สามเจ็ดเก้า อ่ารับได้อยู่นะครับ รับได้อยู่นะครับ สามเจ็ดเก้า รับได้อยู่ ถ้าถ้าต่ำ อ่าถ้ามีการเด้งกลับไปนะครับ เด้งกลับไปที่ สี่ร้อย นะครับ ถ้าเล่นสั้นก็ไปปล่อย สี่ร้อย นะครับ เพราะว่าอ่าผม อ่าผมมองว่าถ้า สี่ร้อย ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสที่จะลงมาเทส สามเจ็ดเก้า อีกรอบหนึ่งนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ลงมานะครับเงี้ยนะครับ ประมาณสัก สองสาม รอบแล้วลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอ่า KUB Coin นะครับ จุดสำคัญก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ยิ่งกว่า สี่ร้อย อีกนะครับ ถ้าหลุดลงมานี่ สำหรับเหรียญครับเป้าตรงนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่ายิ่งกว่าสี่ร้อยอีกนะครับ ยิ่งกว่าสี่ร้อยอีกเพราะเป็นจุดที่ มีการ เทลงมาต่ำสุดและมีการกลับตัวขึ้นไวสุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลุดสามห้าแปดลงมานะครับ ก็ล่วงมาที่สองแปดเก้าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเผลอๆสามสามสองเนี่ยอาจจะเอาอยู่แค่แป๊บเดียวนะครับ ก็ ถ้าใครมีแผนที่จะลองเสี่ยงดูนะครับผมก็พอจะแนะนำได้ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใคร อ่า อยากลองเสี่ยงนะครับสามหกสองกดซื้อไว้นะครับถ้าต่ำกว่าสามห้าแปดให้กดขายทันทีนะครับเราจะไม่ได้ติดดอยหรือลำบากใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหลุดมาแล้วก็คือลงไปข้างล่างเลยนะครับส่วนใครที่ใจเย็น รอแถวสองร้อยกว่านะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่าสองร้อยแปดสิบเก้าน่าจะ น่าจะยากนะครับ น่าจะยากเพราะว่ามันหลุดทรงไม่ได้นะครับเนี่ย มันมาตามเทรนใหญ่เลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับเส้นสีม่วงนะครับผมมองว่าอ่าสามสามสองนะครับบางครั้งอาจจะมาสุดที่สามสามสองถ้าหลุดสามห้าแปดมานะ ถ้าหลุดสามห้าแปดมาไม้สุดท้ายอาจจะเป็นสามสามสองนะครับอาจจะไม่เป็นสองแปดเก้าอย่างที่เคยเคยเจอมานะครับ เพราะว่ามันเคยเคยผ่านมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับอาจจะไม่กลับมานะครับก็ ทรงก็คล้ายๆกับเหรียญอื่นอยู่นะครับเพราะว่าต่อให้จะเป็นเหรียญใหม่ยังไงก็ ดูพอดูได้อยู่นะครับ คิดว่าโซนสำคัญนะครับโซนสำคัญเหรียญครับนะครับ นี่นะครับแถวสามสามสองนะครับ แถวนี้เลยนะครับ นี่น่าจะเป็นโซนสุดท้ายที่ถ้าไม่หลุดสามห้าแปดนะครับก็ไม่เจอแต่ถ้าหลุดมาก็เจอนะครับเนี่ย มันจะลงลงมานะขึ้นกลับไปที่สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยก็หลายคนก็มองว่าเมื่อกี้มันมีแท่งหนึ่งที่กลับขึ้นไปก็คิดว่ามันทำไมกลับตัวไวผมมองว่ายังนะครับมันจะเจออย่างเงี้ยอยู่ประมาณ สองสาม รอบนะครับสามร้อยแปดสิบ สี่ร้อย สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแล้วเดี๋ยวลงต่อนะครับลงหนึ่ง เดี๋ยวผมวาดให้ใหม่นะครับ อ่า ลงหนึ่งนะครับขึ้นนะครับลงสองนะครับขึ้นแล้วลงสามนะครับ อ่า ลงประมาณนี้นะครับถ้าไม่หลุดนะครับก็เนี่ยแถวสามร้อยห้าสิบแปด ก็สามารถรับของได้นะครับถ้าต่ำกว่านั้นตัดใจขายทิ้งนะครับขาดทุนอยู่ หนึ่งจุดสอง จุดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าดีกว่าเราไปติดดอยเนาะ เผื่อจะได้ของถูกมากกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้ากลับตัวก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวครับกลับตัวขึ้นไวนะครับ ก็เดี๋ยวสามห้าแปดรับได้อยู่นะครับ สำหรับสามสามสองนี่เป็นจุดที่ว่าถ้าเกิดหลุดสามห้าแปดจริงๆนะครับขายตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมารับตรงนี้นะครับแต่ถ้าไม่หลุดนี่ซื้อตรงนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันยาวๆนะครับเพราะว่าถ้าลงมาอ่า เดี๋ยวดู เอ็ม เอ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เอ็ม เอ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับห้าร้อยเอ่อห้าสิบทับสองร้อยนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ อ่ามันก็ดูดู ไม่คุ้นตาเหมือนกันนะครับทรงนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดู เอ็ม เอ ห้า ห้าทับยี่สิบดีกว่านะครับเนี่ย อ่าทรงจะกลับตัวขึ้นได้นะครับเนี่ยถ้าถ้าเกิดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะลากลงมาแล้วกลับตัวขึ้นแรงๆนะ ซี ดี ซี นะครับ ซี ดี ซี เนี่ยลงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วมีการขึ้นมานะครับอันนี้ก็น่าจะลงอีกแบบอาจจะมีแบบไซด์เวย์นิดนึงนะครับแถวสี่ร้อยจนถึงสามร้อยแปดสิบอย่างที่ผมว่านะครับแล้วลงต่อนะ ก็เหรียญครับมองว่าให้ใจเย็นดูก่อนนะครับว่าเราจะได้สองขานี้หรือเปล่าสามร้อยแปดสิบและ สามร้อยห้าสิบแปดนะครับแถวสามร้อยหกสิบสองเผื่อไว้นะครับเกิดมันมาไม่ถึงนะครับแล้วมันกลับตัวขึ้นไวแล้วเราจะตกรถนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูนะครับเพราะว่าเป้าระยะยาวผมยังมองว่าครับยังเตรียมการขึ้นไปยืนเหนือหกร้อยอ่าสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับเนี่ย สี่ร้อยหกสิบเก้านะครับทรงก็เดี๋ยวผมทำเส้นนี้ให้ดูนะครับเคยทำแล้วแหละแต่ลบไปนะครับเพราะว่ามันลายตานะครับ นี่นะครับห้าร้อยแปดสิบนะครับ กลับไปที่ห้าร้อยแปดสิบเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ม้วนกลับมานะครับ แต่กว่าจะกลับไปห้าร้อยแปดสิบได้นะครับ ต้องผ่านจุดสำคัญตรงนี้นะครับ สี่ร้อยหกสิบเก้า เป้าที่รอคอยนะครับยังไม่มานะครับสี่ร้อยสามสิบเอ็ดอีกครับตอนนี้ ตอนนี้เผลอๆนะครับ ก็จะมีเป้าอยู่สามเป้านะครับที่ มองแล้วผ่านยากนะครับ ก็จะเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบและสี่ร้อยหกสิบเก้าถ้าผ่านสามเป้านี้ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสีนี้มันจะทำให้สับสนนะครับเปลี่ยนสีแดงแล้วกันนะครับ ห้ามหลุดเส้นสามร้อยห้าสิบแปด อ่าส่วนส่วนถ้าเป็นแนวต้านนะครับตอนนี้เกิดขึ้นมานะก็น่าจะเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับถ้าผ่านสามจุดนี้ได้นะครับใน เวลากี่กี่วันนะครับก็คิดว่าน่าจะหลังจากนี้น่าจะไม่ขึ้นไวนะครับน่าจะไซด์เวย์อยู่สักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วง ต้นเดือนกุมภานะครับว่าเหรียญอื่นๆอย่างเช่น บี ที ซี ขึ้นเหรียญครับจะอยู่เนี่ยจะอยู่แบบนิ่งๆไม่ได้นะครับคิดว่าน่าจะขึ้นตามอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับสิ้นเดือนพอดีนะอาจจะมีอะไรข่าวอะไรดีๆขึ้นมานะครับก็คิดว่าถ้าสิ้นเดือนมีการกลับตัวขึ้นจากตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการได้รับของต่ำนะครับสำหรับครับเดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันแล้วนะครับสำหรับครับนะครับยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ